อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน ก้ามมะละกอที่พ่อเคยหว่านอย่าปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเลื่อยสูงประตู ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่ผู้จะเงอดูคอยพ่อกลับมา แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโตสง่ามีนามีตาเหมือนดังใครใคร ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเย็นค่ำอ่อนประจำให้พ้นไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาที่หลังของพ่อคนเดียว กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเลื่อยสูงประตู ทานตะวันชูคอจะช่อรออยู่จะเงอดูคอยพ่อกลับมา สุดท้ายนี้ก็อวยพรให้พออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดี่ยวขอพระคุ้มครองยำใจห่อเหี่ยวปกป้องและเลี้ยวร่ำรวยกลับมา
สีชมพูพร้อมนะครับ พร้อม อ้าวขอเสียงให้กับทั้งสองสีนะครับ
ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะคะ มาค่ะ เอาเชียร์ได้นะคะ แต่ห้ามเข้าเส้นนะคะ กองเชียร์เชียร์ได้ เด้งมาค่ะ เด้งมา เด้งมา เด้งมาค่ะ สีฟ้า เป็นยังจังถอยหลังสีฟ้าแม่ เอาเด้งมา เด้งมา อย่าให้ออกจากนอกเส้นนะคะ สีฟ้า สีชมพูสีขาวเส้นใช่เหรอคะนี่ เอามา มา มา เอาเด้งมา เด้งมา เอา เอาสีชมพู เอาสีชมพู เอามาค่ะ มา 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 เอาข คนนี้สีฟ้าบอ เอาเชิญค่ะเชิญเอาฟ้ามาฟ้ามาสีฟ้า เอาเชิญค่ะเชิญเอา เออ เออ โอ้สีชมพูแม่มาเก่งแท้สีฟ้าจะมาแล้วนั่นเออ เออ นะคะ
ครับคู่แรกนะครับผมปรากฏว่าสีชมพูสีชมพูพร้อมหรือยังครับ
สีชมพู เป็นผู้ชนะ
สีฟ้าพร้อมยังครับ
เริ่มค่ะ เอาเด้งมาเด้งมาค่ะสีฟ้ามาสีฟ้ามา โอ้ โอ้ ไปมัดตาไปแล้วค่ะเอามาค่ะมาสีฟ้ามาชมพูมาค่ะชมพูมา เอามาแล้วค่ะสีฟ้ามาแล้วมาแล้วเอามาค่ะมาเออ เอาสีฟ้ามาค่ะ โอ้ มาค่ะมา เอาพอ มามาฟ้า ฟ้า มาค่ะมา โอ้ คู่ที่สี่นะคะตอนนี้สองหนึ่งนะคะสองหนึ่ง
ผูก ผูกดีๆนะพี่ถ้าหลุดเขาแพ้ฟาวล์ด้วยถ้าหลุดเนี่ย
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมประจำที่เลยค่ะ
เดี๋ยวผมต่อเนี่ยผมต่อไปผมคนเนี่ย
ถ้าพร้อมประจำที่นะคะอาจารย์สมภพอย่าพึ่งลาค่ะพออยุดยุดยุด
โอ้มันสูงมันมันมันสูงโพดพี่ มันสูงโพด
เอามันดูดีสีไหนลงมาจบเอาเริ่มมาค่ะ สีฟ้ามาเร็วมาเร็วมาเร็วสีฟ้าฟ้าฟ้า ฟ้า มาค่ะมามามา มาค่ะ เออ เออสีชมพูสีชมพูสีชมพูเอาฟ้ามาค่ะฟ้ามาแม่มาแม่แม่แม่มา เอาบาทเดียวเลยแม่เป็นใช่ เออ เออเออไปเป็นใคร เกี่ยวกันแล้วค่ะเกี่ยวกันแล้วอ้าว มาเลยค่ะมาเลยมาเลยเอาใช้สีมาค่ะมา มามา มา เป็นยังไงเอาฆ่ากันแล้วฆ่ากันแล้วเอา เอามาให้ได้ค่ะเอามาให้ได้เอามาให้ได้เอามาให้ได้ค่ะเอามาให้ได้ เอามา โอ้ คู่ มาดูดีค่ะแท้แท้ เอามาค่ะมามา มาเลย มา มาค่ะมา มา เอาเบ็ดเดียวแม่สีฟ้าเบ็ดเดียวเบ็ดเดียว เอามาค่ะมามามาฟ้า เอาชมพูตกร่องแล้วชมพูเอามามาเออพี่เบิร์ดมามามา มา เออ เอาเลยยังพี่เบิร์ดมาแม่มาแม่ เออเอาบาทเดียวเลยพ่อสีฟ้าบาทเดียว บาทเดียว เอามามามาพี่เบิร์ดอย่าลืมนะออกนอกเส้นคือแพ้แพ้นะคะแพ้นะ เอามาค่ะมา อีกนิดนึงนิดนึงป้าป้าอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง นะคะ จ้า
ใส่ให้เราก่อนก็ได้ ก่อนเขาจะเวียนกลับมาแตะมือแล้วก็มาใส่แล้วก็เดิน
แถวกันเนาะ
ใครใครถึงเขาก่อนถ้าเดินทันก็ไปแตะเขาก็ชนะ ถ้าเราเดิน ไม่ครับเวียนก้อนใส่แล้วก็เวียนอยู่ทางหลัง เวียนอยู่ข้างหลัง
โอเค เอาเดี๋ยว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  เอาไอ้หมอเป่านกหวีดเลยค่ะ เออ ค่ะ เอาไปเลยค่ะเดิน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  นะคะเดินเดินเดิน สองมือสองมือ สองมือเดินเดินจ้ะ เอาแต่คนนั้นเลยค่ะแต่คนที่สองไปแต่เอาลูกบอลให้แล้วทีนี้ตัวเองถอดกางเกง ถอดแล้วก็ใส่ให้อีกคนไปเลยค่ะ
คนที่สอง คนคนแรกใส่ให้คนที่สอง
คนแรกใส่ให้คนที่สอง นะคะแล้วก็วิ่งเลยค่ะเดิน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 ไปเลยค่ะไปเลยไปเลย
เดิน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 
จ้า นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้สีชมพูซ้อมก่อนให้สีชมพูซ้อมก่อน
นะครับเดิน
ค่ะใส่ให้เต็มตัว นะคะ ใส่ใส่ให้เต็มตัวก่อนแม่สี
อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้
อันนี้เปล่านะคะอันนี้เปล่านะคะใส่ไม่เต็มตัว อันนี้เปล่า นะคะ ห้ามต้องใส่ให้ถูกทางใส่ให้เต็มตัว
ใส่ ใส่เตรียมตัวด้วยอย่างนี้ไม่เอา
นะคะ
ฟาว
เอาเริ่มค่ะใส่ให้เต็มตัว ใส่ให้ถูกทางใส่ให้เต็มตัว ยางนะจ๊ะยาง เอา นะคะ กองเชียร์เชียร์ได้นะคะเชียร์ได้เชียร์ได้ จ้า ทีนี้ตัวเองถอดแล้วก็ใส่ให้คนที่สองนะคะ
ใส่ให้ถูก
ใส่ให้ถูกทางนะคะ ถ้าใส่เต็มตัวแล้วเดินได้เลยค่ะเดินนะคะเดินนะคะ ขวางทางสีชมพูขวางทาง เอาเร็วๆเร็วๆนะคะเร็วๆใส่ให้ถูกทางให้เต็มตัว
ใส่ถูกทางนะครับกางเกงใน
นะคะใส่ให้ถูกทางให้เต็มตัวเอาเดินเลยค่ะ เอาเชียร์ได้นะคะนักกีฬาเชียร์ได้ เดินนะคะเดินใส่ให้ถูกทางใส่ให้เต็มตัว พี่ผองคือคือแต่พี่ผอง เอาเดินเดินเลยค่ะ เดี๋ยวแม่สีฟ้าใส่กางเกงมาดี เอาเร็วๆค่ะเชิญค่ะ สีฟ้าใส่กางเกงบอกค่ะนั่นหรือยังไงเอาถอดแล้วก็รีบใส่เลยค่ะ
ก็เห็นกางเกงอยู่นะครับ
เอาพร้อมเลย เอารีบเลยค่ะรีบเลยสีฟ้า บังกันไว้ เอาสีชมพูสู้สู้สีชมพูสู้สู้ สีฟ้าเอา อย่าเปล่ามากเลย อ๋อมีหลอกลูกรอเอาเร็วๆเลยค่ะเร็วๆเลย เอาถอดแล้วใส่กางเกงไปคู่ถัดไปเลยค่ะ เอาเร็ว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  เอาเร็ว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 ฟ้า ฟ้าฟ้า ฟ้าเร็วๆค่ะฟ้า ไปเลยค่ะ เอาเร็วเร็วชมพูชมพู ชมพูชมพู ชมพูชมพู แล้วไปดึงดาบเพิ่นไว้เด้อ ชมพูใส่สลับดาสลับหลังบ่ค่ะชมพู เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมอ ชมพูแม่มันกางเกงมาถึงทาง กางเกงมาถึงทางนะ
ผลปรากฏว่าสีฟ้าเป็นฝ่ายชนะ
ใส่แม่ เออ บังดาบสีชมพูเนี่ยนี่
สีชมพูใส่กางเกงสลับด้าน
ชมพูใส่กางเกงสลับดา สองหน่วยสองหน่วยสองหน่วย โอ้ยยังไงจะออกเนาะ
พอจะไป
พอแล้วพอแล้วสาธิตมาจับเวลากันลูก คนเห็นมันเบิด ใครออกหมด ถือว่าชนะ นะคะเวลาหนึ่งนาทีต่อท่าน นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต
ครับเชิญนักกีฬาคู่แรกมา
คู่แรกตรงกลางเลยค่ะคู่แรกเชิญค่ะ
กลางเลยนะครับ หันหันตูดไปทางนู้นเลยนะครับหันตูดไปทางกองเชียร์
นะคะ หันตูดให้พี่น้องประชาชนเขาเบิงหันหน้ามาทางนี้ค่ะกลับหลังหันเลยค่ะ จ้า ฮอนยังไงก็ได้ในเวลาหนึ่งนาทีให้บักนาวออกให้มันเบิด นะคะ หนึ่งนาที โดนบ่แมว โดนบ่จ้าหนึ่งนาที
เครื่องเสียงครับเครื่องเสียงขอเพลงมันๆหน่อยครับ
อาจารย์นักดนตรี เอามัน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 เพื่อจะได้เต้นตามจังหวะ เอาสามสิบวิ สามสิบวิ เริ่มค่ะ
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด
ไม่หมดพี่ สีชมพูเป็นผู้ชนะนะคะ ค่ะทันค่ะ
ฟังเสียงสัญญาณนก
กองเชียร์ห้ามเข้ามานะคะ เอาพร้อม เริ่มค่ะ
สีฟ้านะครับ
แล้วค่ะ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเปลี่ยน
ไม่ข้ามไม่ข้ามก็ไม่ข้าม บอลมันเบาบอลมันเบา
ชมพูได้หนึ่งแต้ม
เอาเสิร์ฟครับ นั่นเอออ้าวสองศูนย์
ชมพูได้แต้ม
เสิร์ฟต่อเสิร์ฟต่อชมพูเสิร์ฟต่อ
ชมพูเสิร์ฟต่อ
ออกบ่
สามต่อศูนย์
ลงลงอยู่บ่ สามศูนย์ เออสี่ศูนย์
สี่ต่อศูนย์ชมพูเสิร์ฟต่อ
ออกเลย
ครับเปลี่ยนเสิร์ฟ สีฟ้า
โอ้ย เสิร์ฟ
เปลี่ยนเสิร์ฟสีชมพูได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ห้าต่อหนึ่ง ชมพู
ขอกระถางไม่กินแล้วค่ะ
หกต่อหนึ่งชมพูเสิร์ฟต่อ เปลี่ยนเสิร์ฟ สีฟ้าเป็นคนเสิร์ฟ สองต่อหก เปลี่ยนตัวแล้วครับ ขอขอเวลานอกครับเชิญมา
ตีตีเบาตีเบา มันต้องแรงกว่านี้ ลูกมันเบามันก็ต้องตีต้องตีแรงกว่านี้ด้วย ท่านี้ยิ่งตามลมยิ่งไปดี
สามต่อเจ็ด สีฟ้าเสิร์ฟ
ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับการแข่งขันกีฬาสี ของโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ่ไม่ไปเมื่อลมต้านบ่บ่ไป